สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบิ้ล ปทุมราชซุปตาบ้านนา 1,000 ล้านวิว เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มไอดอลนักร้องลูกทุ่งหมอลำมากความสามารถและเขาก็ไม่ใช่คนที่มีความโดดเด่นด้วยลุคและเสียงร้องเพียงอย่างเดียวสำหรับเบิ้ล ปทุมราชแต่ชีวิตเขายังประสบความสำเร็จเป็นซุปตา 1,000 ล้านวิวตั้งแต่ช่วงอายุยังน้อยอีกด้วยวันนี้ทีมงานจะพาคุณผู้ชมมาดูประวัติของเจ้าตัวกันครับเบิ้ล ปทุมราชมีชื่อจริงว่าอาทิตย์สมน้อยเกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญศึกษาที่โรงเรียนปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญศึกษาระดับอุดมศึกษาที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตสาขาการตลาดดิจิทัล IG เบิ้ล_ปทุมราช_smart เบิ้ล ปทุมราชเกิดและเติบโตที่บ้านโคกพระตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อตอนอายุ 17 ปีมาทำงานที่ราชบุรีหลังเครื่องจักรยานยนต์และส่งออกอะไหล่รถจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการของหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชคือการที่เขาส่งคลิปเพื่อเข้าร่วมประกวดในโครงการ 20 ปีแกรมมี่โกลด์เมื่อช่วงต้นปี 2558 โดยคลิปของเขาติด1ใน 75 คลิปที่ได้รับการคัดเลือกจากผู้ส่งเข้าประกวดทั้งหมด 107 คลิปหลังจากนั้นเขาก็ได้รับทาบทามเข้าสังกัดอาสยามในเครือ RS และมีผลงานเพลงฮิตออกมามากมายโดยเขาเคยเผยว่าจุดหมายของการมาเป็นนักร้องนั้นก็คืออยากมีชื่อเสียงอยากมีงานมีเงินดูแลครอบครัวมีฐานะที่ดีขึ้นมีเงินใช้แบบไม่ลำบากพ่อแม่ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนแต่ก่อนอยากสร้างครอบครัวให้ดีขึ้นโดยเขาใช้ทั้งพรสวรรค์พรแสวงในการคว้าฝันในครั้งนี้และทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จจนกลายเป็นนักร้องระดับหลักพันล้านวิวนั่นเองท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing News ขอบคุณครับ